และร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารตลอดงาน แต่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพอาหารข้าวต้มผลไม้ปลาท่องโกมื้อนี้นำ เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพถวาย อาหารตลอดงานนำ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อ่านขอเพราะฉะนั้นก็ขอญาติโยมทั้งหลายอนุโมทนาสาธุการนำ ต่อไปก็สิขอ กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพิบูลกิจโกศล ซึ่งเป็นประธานของคณะศิษย์ มื้อนี้ได้มาร่วมแสดงความ ยินดีกับลูกศิษย์ลูกหา ได้ เมตตา
นอนญาติโยม จึงได้มา รวมนั่งอยู่ในสมโภชสอนที่แห่งนี้ เพื่อ ถวายภัตตาหาร นอกจากนั้นก็จะได้ช่วยงาน ต้อนรับ ฉลองความสำเร็จ เป็นงานใหญ่ ประจำปีของ วัดทิพย์ บางท่านบางคนก็ได้ทำมาจนหลายครั้งหลายครา หลายหนหลายเทื่อ ก็จะบ่ฮู้จักหม่องไปหม่องมาเพราะว่าบ่ท่านเคยเห็นท่าน บ่ท่านเคยได้ยินท่าน ก็อยากเว้าความเก่าหลังมาตั้งแต่ก่อนๆพูน ให้ญาติโยมพ่อแม่ผู้ที่ฟังอยู่นี่ได้ยินนำคือความพอได้มาหอมมาร่วม ประพฤติปฏิบัตินำตั้งแต่ปีพ.ศ. สามสิบบุญมา จนมาฮอดวัดนี้ พอความก้าวหน้าก็ยังเดินไปอยู่เป็นลำดับลำดับ ลูกศิษย์ลูกหาก็มากหลายขยายออกไปทั่วประเทศ ไปถึงฮอดประเทศนอก อันนี้ก็เป็นเพราะ อำนาจของความเสียสละความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน ผู้ที่อยู่ใกล้ชิด ได้เอาจริงเอาจังเอาเป็นสร้างสรรค์พัฒนา ให้แก่ชุมชน ให้แก่มหาชนให้แก่อนุชน พวกแท่เฮาทั้งหลาย ให้ล่วงเลยไปจากที่นี่ให้ไปหอดทางผ่านนน คือพระนิพพาน ซึ่งณสถานที่แห่งนี้ก็ เพราะฉะนั้นเมื่อนี้ผมสิได้ได้เห็นได้หูได้ทำกัน หลวงพ่อพร้อมด้วยคณะพระสงฆ์จึงได้กับสายทานศรัทธาภัตตาหารโอกาสต่อไปก็ จะได้อนุโมทนา เจริญทั้งโภคาสมบัติเจริญทั้ง อายุวันนะเจริญทั้งศีลทั้งธรรม ให้สามารถบรรลุสู่ธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ให้ได้ถึงสุขอันไพบูลย์ คือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันไม่ช้าไม่นานนี้เถิด ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะยะโต ยะถา โย วิวั
สุขี
วะ